สวัสดีครับ ผมชื่อนบนะครับมีลูกชายหนึ่งคนนะครับชื่อน้องปันปันอายุเก้าขวบนะครับ ก็สำหรับในวันนี้เนี่ย ก็อยากจะมาแชร์นะครับประสบการณ์และความประทับใจนะครับ จากการที่ได้เรียนคลาสนี้นะก็ ก่อนหน้านี้เนี่ยปัญหาที่เจอนะครับ คือลูกชายก็เรียนอยู่ในแบบเหมือนออนไลน์นะช่วงโควิดนี้นะครับ ก็มีปัญหาที่ว่าเวลาลูกเรียนออนไลน์สมาธิสั้นนะครับ แล้วก็ไม่ได้แบบไม่ได้ตั้งใจในการเรียน แล้วก็รู้สึกว่าเขาเขาจะเบื่อแล้วก็หงุดหงิดด้วย แล้วก็ เราก็เลยเกิดความคิดว่าเราอยากจะเสริมนะครับในเรื่องของ Home School เข้าไปด้วยกับคลาสเรียนออนไลน์ปกติที่อยู่ในหลักสูตรที่ของโรงเรียนอยู่แล้วประมาณนี้นะครับ เราก็เลยค้นหานะครับว่าอาจจะเลือกคอร์สไหนดี เราก็เลยติดได้ได้เจอของ Genius School นะครับ แล้วก็ประทับใจนะครับในคลาสนี้นะครับ ก็ได้ทั้งครูผู้สอนนะครับและ process ในการสอนนะที่ไม่ได้มีแค่ในทฤษฎีอย่างเดียวนะครับ คือมีทฤษฎีด้วยแล้วก็มีปฏิบัติด้วย แล้วก็มี breakout ที่มันเป็น session ด้วย มีให้ลองได้ทำได้ลองฝึกนะครับ แล้วก็ได้ role play แล้วก็ได้แม้กระทั่งคิดเรื่องเรื่องของแบบสร้างเกมขึ้นมาเล่นนะครับกับเด็กๆนะครับ เพื่อให้เกิดความสนุกสนาน และที่สำคัญเลยก็คือได้เรียนรู้เรื่องของ Facilitator นะครับ process คือถ้าเราจะอยากจะทำเรื่อง homeschool แล้วเนี่ยเราก็จะต้องเปลี่ยนตัวเองจากที่เป็นแค่ teacher เนี่ยให้กลายเป็น Facilitator หรือกลายเป็นผู้อำนวยการให้เด็กเนี่ยผู้อำนวยการเรียนรู้ให้เด็กสามารถเรียนรู้ได้เองนะครับ แล้วก็ได้เรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ามีความสำคัญมากสำหรับ เด็กยุคใหม่นะครับ ที่จะต้องรู้ตรงนี้นะ และผมเองก็จะได้นำไปประยุกต์ใช้กับลูกของตัวเองครับ